สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้พบกับ START COMMENT นะครับ เมื่อวานนี้มีการแข่งขัน เอ เอฟ ซี U ยี่สิบสาม Asian Cup นะครับ ของกลุ่ม C นัดที่สองนะครับ ช้างศึกทีมชาติไทยพบกับมาเลเซีย U ยี่สิบสาม นะครับ ผลการแข่งขันไทยเอาชนะมาเลเซียไปได้ สามประตูต่อศูนย์ โดยไทยได้ประตูในนาทีที่ ยี่สิบสาม หกสิบเก้า และในนาทีที่ เจ็ดสิบสาม นะครับ ทำให้ตอนนี้กลุ่ม C ไทยและเกาหลีใต้มีคะแนน สี่ คะแนนเท่ากันนะครับ จบไปแล้วกับการแข่งขันไทยกับมาเลเซีย และได้มีความคิดเห็นแฟนบอลมาเลเซียและอาเซียนได้มีความสนใจเป็นอย่างมากนะครับ งั้นเรามาลองฟังความคิดเห็นแฟนบอลมาเลเซียและอาเซียนว่ามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างนะครับ เริ่มจากคอมเมนต์ชาวมาเลเซียก่อนเลยนะครับ คอมเมนต์แรก ผู้เล่นคนเดียวกันอันดับโค้ชก็เหมือนกัน คาดหวัง
ผลลัพธ์
ที่แตกต่างกันมันบ้า ความคิดเห็นต่อมา ผลงานที่ยอดเยี่ยมอย่างน้อยสถิติของ U ยี่สิบสาม ในถ้วยนี้ก็สอดคล้อง แพ้ ความคิดเห็นต่อมา ทัศนศึกษาครั้งนี้ งั้นส่งทีม U สิบสอง ความคิดเห็นต่อมา เต็มไปด้วยประสบการณ์ ความคิดเห็นของท่านต่อมานะครับ เราแพ้ครั้งที่สองแล้ว เย่เย่เย่ ความคิดเห็นต่อมา นักเตะที่เก่งมีให้เลือกเล่น แต่ก็เป็นผู้เล่นเดียวกันในซีเกม ความคิดเห็นของท่านต่อมานะครับ ในกลุ่มทีมที่พลาดมากที่สุด โดยไม่จบสกอร์ ความคิดเห็นของท่านต่อมานะครับ เราตามหลังไทยและเวียดนามอยู่ไกล ยินดีด้วยทั้งสองทีม ต่อไปจะเป็นความคิดเห็นของชาวอาเซียนนะครับ เริ่มจากคอมเมนต์ท่านแรกเลยนะครับ วันนี้ทั้งฟุตบอลไทยและวอลเลย์บอลทำได้ดีมาก ความคิดเห็นต่อไป ไทยเล่นดียินดีด้วยจากอินโดนีเซีย ความคิดเห็นของคนต่อมานะครับ เพราะพัฒนาของฟุตบอลเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ผมคาดหวังในนัดต่อไป ไทยจะล้างเกาหลี หนึ่งหนึ่ง และเวียดนามจะชนะมาเลเซียอย่างน้อย สามศูนย์ ขนาดนั้น สองแพลตฟอร์ม ฟุตบอลที่แข็งแกร่งที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เวียดนามและไทยจะจับมือกันรอบน็อกเอาท์ ความคิดเห็นของคนต่อมานะครับ เกาหลีตกรอบ เวียดนามและไทยจะจับมือกัน เพื่อเข้าสู่รอบต่อไป หากเวียดนามชนะมาเลเซียและไทยเสมอเกาหลี คอมเมนต์ต่อมา ยินดีกับประเทศไทยด้วยชัยชนะอันรุ่งโรจน์นี้ และสู้ต่อไปมาเลเซีย ขอให้มาเลเซียที่แข็งแกร่งขึ้นในทัวร์นาเมนต์หน้า ความคิดเห็นของคนต่อมานะครับ ไทยยุโรปสามารถเอาชนะเกาหลีได้ในรอบต่อไป ไม่ต้องสงสัยเลยว่าพวกเขาแข็งแกร่งเกินไป คอมเมนต์ต่อมา มาเลเซียเล่นดี แต่ก็ยังต้องการอีกเยอะถึงจะดี เล่นดีไทยแลนด์ ยินดีด้วยกับเกม คอมเมนต์ต่อมายินดีกับประเทศไทยด้วย เศร้า มาเลเซียทั้งสองทีมพยายามอย่างเต็มที่แล้ว ขอแสดงความนับถือจากเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมา ผลงานยอดเยี่ยมทั้งสองทีม แสดงความยินดีประเทศไทย และคอมเมนต์ของคนสุดท้ายนะครับ ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนชาวไทยจากกัมพูชา รอดูแมตช์ต่อไปได้เลย จบไปแล้วกับความคิดเห็นและคอมเมนต์ทั้งหมดนะครับ ได้มีความคิดเห็นและมุมมองบางส่วนของแฟนบอลมาเลเซียและอาเซียนนะครับ โดยนัดต่อไปของไทยนั้นจะพบกับทีมชาติเกาหลีใต้ในวันที่ แปด มิถุนายนเวลา ยี่สิบนาฬิกา ตรงนะครับ หากดูจบแล้วมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง ถูกใจตรงไหนก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม และพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ